และวันนี้เรามานั่งตรงนี้เพราะว่าเรามีข่าวที่ต้องมาแชร์
จริงเหรอ
อยากให้ทุกคนใจเย็น
ผู้เล่นค่ะ วันนี้เรามา react เพลง
ตลกร้าย
Bad
Comedy
คือเมื่อกี้ในใจจะพูดเลยว่า bad comedy ก่อน แต่ทุกคนตลกร้าย
เออ
ตลกร้าย
ค่ะก็เป็นเพลงใหม่ของ ATLAS นะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมา reaction กันโดยที่จริงๆแล้วหนูดูแล้วแต่ว่าพี่ยังไม่ได้ดู
ตั้งใจไม่ดู
เมื่อวานนี้อ่ะ
ด้วยค่ะ
ไม่ดูเมื่อวานปัดปัด
หลบ spoil มาก
ใช่หลบสุดๆ
หลบหลบสุด
เพลงนี้นะคะ เพลงใหม่ ATLAS คนทำเพลงนี้ ห้า คนด้วยกัน
ว้าวเยอะมาก
โยบอยทีเจนะคะ พี่กอล์ฟโปสการ์ดพี่เอฟู พี่โฟ แล้วก็พี่ชนค่ะ
โอ้นี่เพลงยาวสิบนาทีปะเนี่ย
ๆอันนี้กับทำซีรีส์เลย
เฮ้ยเออใช่ จริงๆเลยผู้กำกับคือพี่ปิง ซึ่งพี่เขาก็แบบว่าบอกมาว่าจริงๆ เอ็ม วี ตัวเนี้ยเป็นแบบ short film ด้วย
ซึ่งนางเอกคือใครนะคะ
ไม่คือหนู
นางเอกจริงหรือเปล่า
หรือว่า
หรือว่าหรือใครเป็นนางเอก
ไม่รู้นะป้าป้าพร้อม
เขาจะรักกันเอง
ป้าเริ่ม
โอเคกดแล้วกดแล้วกดแล้วเริ่มเรียบร้อย
อะไรเนี่ย
เปิดงี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลย
เฮ้ย
น้องแพทโตแล้ว
เอา
กันซีนเพื่อนพักนึง
แพทหล่อ
โคตรเบียว
ครับนางเอก
เออ
ครับ
อ๋อแทเขียนบทเหรอ
อุ้ยแทดูโต
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยหลังหล่อ
สิบเจ็ดอาร์มอ๋อชื่ออาร์ม
ใช่
ชื่ออา
มีตัวมีชื่อตัวละคร
อุ้ยน้องแพทน่ารักอ่ะ
แพทดูเจียมเจียมมากเลย
แทดูแบบหนูมาทำอะไรที่นี่
โอ้ยแพทเหมือนโนบิตะเลยอ่ะ
มองแต่เขาอะลูกเอ้ย
สายตา
มองคนไหนมองคนไหน
เฮ้ยมึง
เดี๋ยวนะกูขอคิดคิดไม่ออก
แพทร่วมกับเหรอหรืออะไรอ่ะ
ใช่ร่วมกับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งกันเลยดิ
เขียนบทเขียนบท
ขยันถามกันมาก
จริง
เหมือนแพทชอบเออร์วินจริงๆไม่ใช่เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ของ
อ่ะอ่ะต้อง
อันนี้คือแพทเป็น choreograph ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ทำไมน้องบรีฟ
อ๋อน้องบรีฟบรีฟบรีฟ
จังหวะช็อต
เออ
และเออก็ไม่ไปซ้อมกับเพื่อนประเด็น
เออมาซ้อมไม่สาวอย่างเดียวเลยอ่ะ
กันบอยแบนด์มาก
เออเอาแล้วฉีกฉีกมาอุ้ย
เฮ้ยฉีกยังไงให้ได้
แพทฉีกยังไงให้แบบวอลอะวะ
เขียนบทฉันต้องได้เล่นแทนมาสิ
คัด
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 เฮ้ยทำไม่ได้ เอาแล้วตีกันแล้ว
ตีกันทำไมอ่ะ
ตีกันทำไมอ่ะ
เฮ้ยผิดหวังผิดหวังในตัวเธอ
เออทำไมใช้กำลัง
อ่ะอันนี้คือเรื่องอะไรยานอวกาศปะ
space space เมื่อกี้
ใช่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
เขา
อะไรวะ
ซ้อม
ซ้อมบิวบิว เออ
ตลกอ่ะ
เฮ้ย
รับไม่ได้
เราเขา
ได้แล้วบทเอง
บอกแสดงไม่
แสดงไม่ถึง
ไม่ใช่เรา
อ้าวไอ้อะไอ้นี่ก็จะมุ่งอย่างเดียวเลยอ่ะ
อยู่อย่างนั้นคือจะจุกอยู่อย่างนั้น
นับได้เลยกี่ครั้ง
เอออะไรวะ
เปิดมาก็จะจูบเขาแล้วน้อง
พูดอะไร
ได้แม่มา
แทนจะพูดอะไรบ้าง
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกูไม่ get
เฮ้ยลองวิเคราะห์ดูทำลงไทำลายมันอาจจะมีการแบบเอ๊ะ อันนี้คือมองหา
เรามีอะไรอยากบอกแกนะ
โอเค
อ๋อไม่มีไม่มี
ว่าบิวเรื่องแสดงเว้ยตอนซ้อมแบบซ้อมไม่ดี ตอนนี้ทำดี
คือจะมาคอมเมนต์เหรอ
เออปะ
มันก็ต้องมีการ recap หลัง
อุ๊ยจะร้องไห้เหรอทำไม
แอบเศร้ามาก
อ่านี่ไงนี่ไงมาแล้ว
ไม่มีซีนปล่อยเหรอ เอ้าอันนี้คืออะไรรักกันเหรอ
อะไรอ่ะเฉลยด้วยดิ
คืออะไรไม่ get นะอันสุดท้ายคืออะไรมองหน้ากันอะไรคืออะไรอ่ะ
คือจริง ๆ แล้วแทนจะบอกอาอายหลังแสดงจบว่าผู้ชายคนนั้น
ของกู
อามนี่ของกูอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วที่จะต่อยกันคือทำไมแต่ทำแบบเนี้ยทำไมทำไมแต่มือ
อันนี้มันโดนตัวเกินไปป่ะอะไรอย่างเงี้ย
อะไรวะ
โอ้ยเฮ้ยซีนมันเหมือนเหมือนเดิมวะ
ใช่แสดงว่าอาร์ตแสดงว่าอาร์ตทำ
เขามีใครให้เอวไม่เขาบอก
มีต่อเหรอ
ไม่แต่ว่าถ้าอย่างนั้นคือยังไงอ่ะคืออาร์ตทำอย่างนี้ซ้ำๆ
ไม่แต่ว่าซีนแรกตอนเปิดอ่ะเป็นอะกำลังจะจูบแทนแล้วเออร์วินเข้ามาแต่อันเมื่อกี้ที่จะจบเป็นแท
อาร์ต เออร์วิน
ไม่กู get แล้ว
ยังไง
มึงก็คือแพทไม่ใช่อาไอกับเออร์วินเขาเป็นแฟนกันใช่ไหมแล้วแพทมาเห็นเฮ้ยมึงส่งบทบาทเอาไปเล่น
ไม่แล้วทำไมไม่แล้วทำไมแพทรู้สึกมีอารมณ์ร่วม
เขาเป็นเขาเป็นผู้กำกับเขามีความแบบ inner
ไม่แหละคือแต่เขาต้องชอบต้องชอบใครสักคนหนึ่งในสองคนนั้น
ไม่ คือว่าเขาน่าจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแสดงดีว่ะมึงทำถึงไม่งั้นไม่มีซีนโกรธมึงเขาจะโกรธกันทำไม
ไม่แต่เขาแล้วเขาโกรธอะไรเขาต้องโกรธดิแบบเฮ้ยเห็นเห็นคนหนึ่งที่เรารู้สึกด้วยเล่น
ไม่น่าจะแบบว่าทำไมซีนจูบมึงทำไม่เหมือนตอนที่เห็นในห้อง
อ๋อ
กูว่ามันเป็นอย่างงี้เว้ย
เออ
อาอายชอบแพท
เออ อันเนี้ยอันเนี้ย
เออร์วิ
อันนี้เห็นด้วย
เออร์วินชอบอาอายแพทชอบเออร์วิน
อะไรวะ คือคือที่รู้สึกว่าอาไออ่ะชอบแทสดูทรงหลายรอบแล้วเออดูหลายรอบแล้วพยายามอยู่
ชอบ
แต่ว่าพยายามอยู่แต่ว่าตอนสุดท้ายเลยที่เออร์วินบอกอาเนี่ยเออร์วินชอบอา
ชอบ
เออร์วินชอบอาใช่ แล้วแทนชอบเออร์วิน
โอ้ยนี่ก็จะเอาให้ได้เลย
จริงๆแล้วตัวละครนี้มีชื่อเราพูดด้วยชื่อตัวละครเลยดีกว่า
โอเค
โอเคพี่แทชชื่อแทน
แทน
แทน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 
แทนแทน
แทน
เออร์วิน
เออร์วินชื่ออาร์มรู้ไหมหนูชื่ออะไร
ไม่รู้
ชื่อไม้
จริงเหรอ
ชื่อชื่อชื่อคนไทยมันน้อยเนาะ
โอเค เมื่อกี้เป็น side A side A ก็คือจะเป็นมุมมองของตัวละครที่ชื่อว่าแทนก็คือพี่แทนส่วน side B มันจะถูกเล่าด้วยมุมมองของอาร์มคิดว่าทุกคนน่าจะแบบมีอะไรที่กระจ่างมากขึ้น
Side B มุมมองของคุณอาร์มด็อกเตอร์
เริ่ม
มั่นใจดูละ
อ่ะ
วิ่ง
ไป
อันนี้เมื่อกี้เริ่มที่ในห้อง
สายไปสาย
อันนี้เริ่มที่นอกห้อง
อุ้ยแทจับพลิกก่อนนะไม่ใช่แทน
โอ้
เอาตั้งใจด้วยว่า
แปลว่าเออร์วินต้องคิด
คือจริงๆแล้วอะ
พี่แทน
แทนกับอาเขาคบกันและอาไปแทรกระหว่างกลาง
เขาไม่ฉันอยากมีคนของเธอหรือเปล่า
รู้อ๋อเห็นหมดแล้ว
เดจาวู
ชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันหรือเปล่า
โอ้เปลี่ยนชุดเมื่อกี้แทบมองจากด้านบนไปตอนเมื่อกี้ใช่สงสารมุมกล้องไว้หลังกล้องสูง
คืออะไรวะ
เนาะเขาดูจะ มายาก
คนเดียวคนเดียว
อันนี้คืออาไอมาสอน
ไม่น่า
น่าจะเขาสอนปะ
คัด
คัด
กูบอกว่าคัด
เอออย่าตีกัน
อ่าแล้วอันนี้เราทำอะไรแล้วเราทำอะไรแล้ว
อ๋อนี่คือย้อนย้อนไปที่ทะเลาะกันก่อนเมื่อกี้ก่อนหน้านี้งงนิดนึง
ตึงๆกันอยู่
ไม่คือเห็นรูปตั้งแต่แรกแล้ว แล้วก็อันเนี้ยคือหลังจากเห็นรูป
อ๋อ
เขาเล่าสลับไทม์ไลน์ปะ
มันชุดเดิม เธอ หลังละครจบ เรามีอะไรอยากจะบอกเธอนะ ใช่ใช่
แต่อาไอ
แต่ของแทดพูดหน้าบ้าน
ไม่ได้ชอบ
เออแต่ไม่ดู
พระจันทร์พันหนึ่งเหรอ
จริง จะเล่นคอ แกจะทำยังไง
จะบอกปะ
แกจะจุ๊บปะหรือแกทำไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
พระจันทร์พันหนึ่ง
พระจันทร์พัน
ไม่แกระเบิดลง โอเคถูก
มันดูเป็นผู้เป็นคนเลย
จริงพอหัว
อ๋อคืออันนี้คือจบเรื่องบ้างเมื่อกี้
ก็คือไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วผู้หญิงจะเลือกใครไม่แต่ว่าผู้หญิงก็ดูชอบแทนเออชอบแทนมากกว่า
หรือผู้หญิงเป็นแฟนแทนแล้วอาร์มรู้มาตลอดแต่แบบ
ชอบมากอะเรียกว่า
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นแฟนอ่ะไม่น่าจะไม่จูบอ่ะ
จบแล้ว
ฉันก็ชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ
เออนั่นดิ
ดีดนิ้ว
ทำไมทำไมถึงปฏิเสธนึกออกว่าถ้าชอบกัน
เออถ้าชอบกันแบบ
อืม
เล่นตัวเหรอ
เราดู side B จบแล้ว แล้วก็ได้มุมมองฝั่งอาร์ม
ใช่
เพิ่มขึ้นมา เราได้อะไรจากสิ่งนี้บ้าง
นี่ว่าสิ่งที่เราคิดว่าผู้หญิงอ่ะชอบแทน
แทน
มันชัดมันชัดเออมันชัดมากขึ้นจากมุมมองของอาร์มอะไรเงี้ย
คือจริงๆแล้วอ่ะคือจริงๆแล้วอ่ะที่เออร์วินน่ะเปิดไออาร์มที่เปิดเข้ามาในห้องอ่ะเฮ้ยเราจะมาเคลียร์นะเราไม่โอเคที่เธอไปยุ่งกับผู้หญิงคนนั้นเราคุยกันไม่ใช่หรอ
แล้วที่ไอ้จอโปรเจคเตอร์ก็คือทะเลาะกัน
ทะเลาะกันแบบไม่โอเค
ไปถ่ายรูปด้วยกันตอนไหน
เฮ้ยคือแบบใช่ตัวนี้คือใคร
ความจริงในเรื่องมันไม่ได้เป็นแบบนั้นมันไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิด
ใช่จริงๆด้านหลัง
ที่เธอไปจับผู้หญิงที่เธอทำทำมาจับหัวไม่โอ
ไม่โอนะ
เราเคยทำแบบนั้นด้วยกันเธอไปทำกับคนอื่นมันนอกบทนอกบททำไม
เขาทะเลาะกันเลยเขาไม่โอเคกัน
มาพี่เรามาฟังเลยดิ
มาเฉลย หนูต้องเล่าจากอะไรเล่าตั้งแต่แรกแบบเริ่มต้นเรื่องเลยแล้วกัน
ไม่ get เลย
คือแทนคือผู้กำกับละครเวทีเรื่องที่แบบเล่นด้วยกัน ซึ่งเป็นคนเขียนบทด้วย โดยที่บทที่เขียนขึ้นมาทั้งเรื่องอ่ะคือทุกอย่างที่เคยทำกับไมค์
ชีวิตจริง
แทนกับไมค์เคยทำสิ่งนี้ด้วยกัน ตั้งแต่แบบอยู่ด้วยกันมาเป็นเพื่อนด้วยกันมาอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็จะเล่าว่าแบบอ๋อรู้จักกันเพราะว่าจากรูปที่ตั้งเป็นจอคอมอะไรอย่างงี้ดิสคอม ซึ่งก็ด้วยความที่เป็นผู้กำกับกับนักแสดงผู้กำกับตีโจทย์ประมาณว่าแบบแทนจะต้องรู้สึกว่าตัวเองแบบดูไม่เหมาะสมที่แบบจะไปยืนแบบเปิดตัวว่าฉันคือคู่คนนี้นะอะไรอย่างนี้
เพราะตอนเป็นแฟนกันคือแบบก็ต้องแบบแอบๆค่ะ
ก็คือเหมือนเหมือนไม่ได้เป็นแฟน คือเป็น feel แบบกุ๊กกิ๊กกัน situationship แบบไม่มีสถานะอะไรอย่างนี้ แล้วก็ทีนี้ก็หาพระเอกที่จะมาเล่นคู่กับนางเอกละครเวที ซึ่งไอซีนที่ปิดตาอ่าที่ชุดนิสิตอ่ะคือซีนที่ออดิชั่น เป็นซีนที่แบบเจอกันครั้งแรกวันแรกที่เจอกัน
วันแรก ซึ่งอาร์มก็ปาปิงปังเจอหน้าเธอ I love you at first sight เลย
ใช่ feel นั้น
ก็คือไม่ใช่ซีรีส์วาย
คือไม่ใช่มาตลอดเลย
บอกบอก
เออซึ่งซึ่งก็จะตอบตอบคำถามที่ว่าแบบทำไมแทนถึงแบบปฏิเสธไมค์ที่แบบไมค์พยายามมากเหมือนพยายาม say yes มากว่าแบบเออเราพร้อมแล้วที่แบบ
ใช่เราคบกันไหมอ่ะอีกนิดนึงไมค์มันขอแต่งงาน
ใช่แต่แทนก็รู้สึกแบบเราเราแบบไม่น่าไม่น่าจะใช่กัน
ทำไมอ่ะ
รู้สึกว่ารู้สึกว่าไม่เหมาะอะไร
ไม่เหมาะรู้สึกตัวเองไม่ deserve อย่างเงี้ยหรอ
แทนไปกดไออาร์มทำไม
เพราะว่าอาร์มเล่นนอกบท คือในบทอะจะมีแค่แบบจับมือ แต่ว่าตอนนั้นก็คุยจริงๆไอซีนเนี้ยก็คุยกันแบบคิดกันอยู่กับนักแสดงกันเองกับพี่โอวินอะไรเงี้ยว่าแบบจะทำอะไรดีให้มันดูแบบดูนอกบท
เอาจริงๆแทนมันก็รู้สึกกับไมค์แหละ แต่ว่ามันแค่ไม่ยอมคบกับเขาสักที
ใช่แล้วพอเห็นว่าอาร์มกับไมค์ดูสนิทกันพิเศษแทนก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยยังไงดีวะแบบฉันควรเดินหน้าไหม
ห่วงกล้
มันก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้นเดี๋ยวละครจบค่อยว่ากันเรามาเคลียร์เรื่องนี้กันดีกว่าไอเหตุการณ์ที่เห็นจออ่ะเกิดขึ้นก่อนที่จะทะเลาะกัน
อ๋อ
คือเหมือนแบบพอดันมารู้กันอยู่แล้วว่าแบบ
ก็เห็นนี่ว่า
เห็นนี่ว่าอยู่ด้วยกัน
มันเลยปะทุ
กันแล้วทำไมถึงยังลูบหัวอีกยังจะนอกบทอีก
ก็คืออีอาร์มรู้ทั้งรู้ว่าไมค์กับแทนมี something แต่ยัง
แต่มันก็ยังดื้อดัน
อืม
เฮ้ยแต่เข้าใจหมดแล้วนะเออ
เข้าใจหมดแล้ว
จบ
เป็นอะไรใหม่
ที่วิเคราะห์หมดคือมั่ว
ที่พูดมาเมื่อกี้ตอนแรกไม่ใช้ไม่ได้ใช้เลย ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ในเส้นเรื่อง
โอเคครับ ก็ฝากด้วยนะเพลง Bad Comedy ตลกร้ายของ Atlas นะคะ ก็สามารถไปฟังได้ทุก streaming every platform ของ Atlas เลยนะคะ แล้วก็สามารถดู เอ็ม วี ได้ทางช่อง YouTube ของ Atlas นะคะ แล้วก็ติดตามตอนต่อไปนะคะว่าอาร์มกับแทนนะคะเขาจะสามารถที่จะลงเอยกันได้ไหม
ยังคงอยู่เราก็อยากให้เขาเนาะ
หรือจะมีน้องนาน่าเด็กใหม่เข้าไป
อะไร
เป็นตัวจริงเหรอ
อุ้ยน่ามีภาษามนะ
ไม้ก็ไม้ก็ไม้
พี่ปิงค่ะ
นี่เล็กนี้มาจากเชียงใหม่
เลิศครับฝากด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าเขาตัวจริง ฉันตัวอะไร ได้อยู่ตรงไหนในใจของเธอ สรุปว่าฉันรู้ว่าเขาที่เธออยากเข้าไปแก้เหงา ฉันยินดี ให้เป็นคนคุย หรือควรเป็นใคร ให้เล่นบทไหนเธอช่วยบอกวิธี เธอรู้ไหม ไม่คำเลย